อสิทธิ์บอกชื่อสถานที่แก่เธอ ผมหอมพอจะรู้จัก เธอจึงรีบเข้าไปอาบน้ำและแต่งตัวให้ทะมัดทะแมง เพื่อเตรียมไปขับรถให้เขา เมื่อเดินออกมาที่หน้าบ้านในอีกเกือบครึ่งชั่วโมง หลังจากที่อาบน้ำเตรียมตัวออกไปข้างนอกกับอสิทธิ์ คนทำความสะอาดสระว่ายน้ำก็ทำงานเสร็จและกลับไปแล้ว ผมหอมรู้สึกแปลกใจที่รถยนต์ที่เขาเอามาจอดไว้นั้น ไม่ได้เป็นซุปเปอร์คาร์อย่างที่เขาเอาสาวๆนั่งมาด้วยทุกที ที่เธอเห็นที่ร้านขายผักของป้าแก้ว แต่มันกลับเป็นรถปิกอัพคันใหญ่ มีโลโก้ของโรงแรมติดอยู่ที่ประตูรถ ผมหอมขับรถลงเนินเขามาตอนเกือบจะ8 โมงเช้า โดยมีอสิทธิ์นั่งอยู่ข้างๆ วันนี้แสงแดดค่อนข้างแรง แต่สำหรับฤดูฝนนั้น อากาศไม่มีความแน่นอน อีกเดี๋ยวก็ครึ้ม แล้วฝนก็จะตกลงมาอีก ขี่ม้าเป็นไหม ไม่เป็นค่ะ จริงสิ ฟาร์มที่เราจะไปนี่ เป็นอีกธุรกิจหนึ่งของท่าน เจ้าของโรงแรมคนใหม่ ฉันต้องไปดูสักหน่อย ฟาร์มนั้นเขาว่าสวยงามมาก หอมต้องชอบ ผมหอมไม่ได้ตอบอะไร เธอไม่จำเป็นต้องชอบหรือไม่ชอบเลย เรื่องของคนรวยๆพวกนี้ เธอไม่อยากรู้อะไรด้วยหรอก เด็กสาวพยักหน้ากับเขาเท่านั้น แล้วก็เปิดเพลง โดยต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์ของเธอ เพลงที่เธอเปิดขึ้นมานั้นทำให้อสิทธิ์ถึงกับหันมามองเธอ Sweet Child O' Mine Guns N' Roses ฟังเพลงแบบนี้เหรอ อสิทธิ์พูดถึงเพลงร็อกระดับเทพในตำนานที่สำคัญ เธอฟังเฉพาะการโซโล่กีตาร์ ผมหอมกดเล่นเพลงซ้ำเมื่อเพลงเล่นจบ แล้วเธอก็ทำเช่นนั้นอีกหลายรอบ นี่กระมังคนที่มีบุคลิกภาพเฉพาะ ที่พนักงานที่เข้ามารับการคัดเลือกต้องทำแบบทดสอบบุคลิกภาพของ Meyer and Briggs และสาวผมหอมคนนี้ก็เป็นเพียงคนเดียวที่มีลักษณะของสาวแปลกประหลาด สิ่งหนึ่งในความแปลกก็คือจะทำ ฟัง ทานอาหาร หรือทำสิ่งที่ชื่นชอบซ้ำๆ และจมอยู่ในความคิดของตัวเอง จนกว่าจะเบื่อหรือสร้างสิ่งใหม่จากสิ่งนั้นขึ้นมาได้ แล้วจึงจะหันไปหาสิ่งใหม่ ชอบมากเหรอ เพลงนี้ อสิทธิ์ถามขึ้นพลางยกมือขึ้นแตะที่แก้มอิ่มใส เธอพยักหน้าและยิ้มให้เขา พวงแก้มใสเริ่มแดงระเรื่อเมื่อเห็นเขาจ้องมองเธอไม่วางตา ถ้าชอบทำอะไรอย่างอื่นแบบนี้ก็ดีสินะ เช่น จูบกับฉัน จูบกันซ้ำๆบ่อยๆ ไม่เห็นจะชอบ สักหน่อยนี่คะ เธอตอบแล้วปิดเพลงเสีย ก่อนจะตั้งใจขับรถลดเลี้ยวไปตามถนนเล็กๆ ด้วยใจที่เต้นตูมตาม ท่ามกลางเสียงหัวเราะของคนตัวโต ผมหอมชำเลืองมองใบหน้าหล่อคมเข้มของเขา แล้วก็ต้องรีบหันหน้าหนีไปเสีย อย่าเอาใจเรา เอาตัวเราไปผูกพันกับเขาเชียวนะ หอม เขาเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ เธอกับเขาไม่เหมาะสมกันหรอก ความจริง เธอไม่เหมาะกับใครทั้งนั้น เธอสมควรที่จะมีชีวิตอยู่คนเดียวเท่านั้น เด็กสาวบอกตัวเอง แล้วขับรถไปเงียบๆ กับความเชื่อในหัวของเธอเช่นว่านั้น